ความคืบหน้าที่เกิดขึ้นแบบนี้เราเอง แม้ยังต้องระมัดระวังแต่ก็ต้องเดินหน้าให้ไว เพื่อไม่เสียโอกาสที่อย่างน้อยเราจะสามารถดึงนักท่องเที่ยวมาได้บ้าง ในช่วงเทศกาลเดินทางท่องเที่ยว วันหยุดสิ้นปีใน3 เดือนข้างหน้านี้ เพื่อสนับสนุนส่งเสริมการทำมาหากิน ของประชาชนนับล้านล้านคนในภาคการท่องเที่ยวการเดินทาง และภาคธุรกิจพักผ่อนหย่อนใจและบันเทิง รวมถึงภาคธุรกิจอื่นๆอีกมากมายที่เกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้น วันนี้ผมได้สั่งการ เร่งให้ศบคและกระทรวงสาธารณสุข ได้ร่วมการพิจารณาภายในสัปดาห์นี้ โดยตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนเป็นต้นไป ประเทศไทย จะเริ่มเปิดรับ การเดินทางเข้าประเทศไทย โดยไม่ต้องกักตัว สำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีนครบโดสแล้ว และเดินทางเข้าประเทศไทยโดยทางอากาศ โดยมาจากประเทศที่เรากำหนดว่าเป็นประเทศความเสี่ยงต่ำเราจะขอเพียงแค่เมื่อเดินทางเข้าสู่ประเทศไทย ทุกคนต้องแสดงตัวว่า ปลอดเชื้อโควิด -19 โดยต้องมีหลักฐานผลการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ด้วยวิธี RT-PCR ซึ่งทำการตรวจก่อนเดินทางออกจากประเทศต้นทาง และจะมีการตรวจหาเชื้อโควิด -19 อีกครั้ง เมื่อเดินทางมาถึงประเทศไทย หลังจากนั้น จึงสามารถเดินทางไปพื้นที่ต่างๆได้อย่างอิสระ เช่นเดียวกับคนไทยปกติทั่วไปสามารถทำได้ ในเบื้องต้น เราเริ่มกำหนดรายชื่อประเทศความเสี่ยงต่ำ ที่จะสามารถเดินทางเข้าประเทศไทยได้ โดยไม่ต้องกักตัว ไว้ที่อย่างน้อย 10 ประเทศ ซึ่งจะรวมประเทศอย่างเช่นอังกฤษสิงคโปร์เยอรมนีจีนและอเมริกา โดยเราตั้งเป้าว่าจะเพิ่มจำนวนประเทศให้มากขึ้นอีกภายในวันที่ 1 ธันวาคมและหลังจากนั้น ภายในวันที่ 1 มกราคม เราจะเพิ่มจำนวนประเทศให้มากขึ้นอย่างกว้างขวาง ส่วนผู้ที่มาจากประเทศที่ไม่ได้อยู่ในรายชื่อประเทศความเสี่ยงต่ำ เรายังคงให้การต้อนรับเข้าประเทศไทย แต่ยังจำเป็นต้องมีการกักตัวตามเงื่อนไขและข้อกำหนด